สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาชิมอาหาร มื้อเที่ยงอร่อยๆนะครับ เป็นร้านขนมจีนครูยอด นะครับ ร้านขนมจีนครูยอด บรรยากาศดีนะครับ นี่คือทางเข้านะเข้ามาปั๊บก็จะเห็นน้ำตกนี่ครับ มีป้าย ขนมจีนครูยอดประโดกโคราชนะครับ มีน้ำพุน้ำตกบรรยากาศรอบๆนี่ครับ มีการจัดสวน สวนต้นไม้สวนหย่อมสวนนั่งเล่น มุมเช็คอินถ่ายภาพ นี่ก็เป็นมุมนั่งรอเข้าแล้วก็ทางเข้าเข้าไปที่ร้านนะครับ มีการจัดมุมสวยๆมีมุม ของฝากเนี่ยนี่คือมุมของฝากนะครับ สำหรับพี่น้องที่ทานอิ่มแล้วก็จะมีมุมของฝาก วันนี้เราจะมาทานขนมจีนน้ำยากัน นะครับ ก่อนเข้าเนี่ยเจอ พี่น้องเข้ามาจับจ่ายซื้อของฝากกัน นะครับนี่ครับนั่นมุมที่เราจะไปนั่งทานอาหารกันข้างในครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาชิมอาหาร สั่งอาหารเนี่ยครับลองมาดูเมนูครูยอดกันก่อน เนี่ยมีเมนูแนะนำนะครับ ที่นี่ก็จะมี ปีกไก่ทอดนะครับ มี ขนมจีนน้ำยาที่ที่ตามชื่อร้านเลย ขนมจีนครูยอด นี่ครับวันนี้มาบุกโรงครัว ก็มีน้ำยาหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ น้ำยาป่าน้ำยากะทิ น้ำยาปลา น้ำยาไก่ นะครับ สีสันน่าทานน่าอร่อย ลูกค้าเยอะนะครับ แน่นร้านเลย พนักงานก็เยอะนะครับ
อันนี้น้ำยาอะไรครับ
วันนี้เราสั่ง
น้ำยาไก่
ขนมจีนน้ำยานะครับ สั่งหลายอย่างมาสองคนวันนี้พาแม่บ้านมาด้วยนะครับ มากันสองคน ก็ช่วงวันหยุดก็เดินสาย หาร้านอาหารอร่อยๆทานกันครับ ก็ดูตามเพจดูตาม YouTube นี่แหละครับ เดี๋ยวให้ทางแม่บ้านสั่ง <laughs> นะ นะครับ วันนี้สั่งหลายอย่างนะครับ แน่นอนก็คือต้องมีขนมจีนในนั้นนะแล้วก็ มีปีกไก่ปีกไก่ทอดชื่อทางนี้มาแล้วครับฟ้าบนะครับปีกไก่ทอด ดูสีสันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เหมือนปีกไก่ทอดทั่วไปครับ แต่ว่ารสชาติ เราต้องมาชิมกันเนี่ยนี่ก็เป็นชุดของขนมจีนน้ำยา เราสั่งขนมจีนน้ำยาไก่แล้วก็มีหมวดของเครื่องในด้วยนะครับ โอ้นี่คือจานผัก นะมาสองคนผักก็เท่านี้นะครับ มากันสี่ห้าคนก็ผักเท่านี้ หมดก็เพิ่มได้นะครับ นี่คือน้ำยาขนมจีน มีชุดน้ำยา ครับผักก็เยอะมากนะครับ เส้นที่นี่เป็นเส้นที่ สวยงามเรียงเป็นแถวนะครับ น่ากินออกสีม่วงๆนะครับ น้ำยา นะครับ รสชาติกลมกล่อม มีเมนูด้วยกันหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่แต่ที่เราสั่งนะครับ นี่ก็ทีเด็ดของพี่น้องชาวโคราชเลยนะครับ นี่เรียกว่าหมี่โคราช หมี่โคราชนี่เส้นจะนุ่มหอมอร่อย นะครับ พี่น้องสามารถซื้อเป็นของฝากได้ จะมีเครื่องปรุงสำเร็จอยู่ในหมี่โคราชเลยนะครับ ตามร้านของฝากเมืองย่าโมหรือเมืองโคราชของเรานะครับ นี่ก็เป็นทีเด็ดของร้านที่นี่ ชุดนี้เป็นชุดทอดมันปลากรายนะฮะทอดมันปลากราย ครับ ครับก็มีเมนูหลายอย่างนะครับ ที่อยากให้พี่น้องได้มาชิมกัน ที่เมืองโคราชเราก็มีร้านอาหารอร่อยๆขึ้นชื่อหลายอย่างนะครับ และนี่อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งกันคือตำไทยไม่เผ็ดรสชาติเด็ดอร่อยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่อร่อยมากแล้วก็ต้องสั่งคู่กันกับหมี่โคราชนะครับ แล้วก็ขนมจีนน้ำยา ครับอาหารก็ล้นโต๊ะนะครับ เดี๋ยวทานเสร็จ หลังจากนี้ก็จะไป ชมของฝากแล้วก็ชมพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยวน้องที่ร้านรอเป็นไกด์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราทานเสร็จเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ ขออนุญาตทานอาหารทานด้วยกันครับ ครับ อิ่มเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศที่ร้านกันต่อครับ นี่อยู่กับน้องสาวเป็นไกด์ที่ที่ร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะ
ร้านขนมจีนครูยอดประโดกจ้าตำบลหมื่นไวยนะคะ
อ่า จ้ะ เป็นร้านขนมจีนที่ชื่อดังนะ มาตามเพจเลย
เป็นขึ้นชื่อใช่ตามเพจเลยค่ะ
จ้ะ
อร่อยจริงค่ะ
เอ่
อร่อย
อครูยอดเนี่ย ท่านเป็นครูเนาะ
เป็นครูค่ะสอนอยู่โรงเรียนโรงเรียนเมืองใช่ใช่ใช่ค่ะอดีตเป็นครูค่ะ
อ่าท่านสอนที่ไหนอดีตอดีตนะ อดีตอดีตเป็นครู ที่ โรงเรียนอะไรเอ่ย
สอนอยู่โรงเรียนเมืองค่ะ
โรงเรียนเมืองโอ้วันนี้ได้น้องสาวมาต้อนรับเลยวันนี้
เออ ค่ะ
ทานอิ่มแล้วแหละเรามาเก็บภาพตามหลังนะครับ
ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ ของฝากก็มีนะคะของฝากเยอะแยะเลยค่ะ
ของฝากนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมของฝาก
ขนมก็มีขนมไทยก็มีค่ะ
ดูดูบรรยากาศร้านนะสบายๆเลยนะครับ ขนมไทยส่วนใหญ่เป็น เป็นอะไรเอ่ยอ๋อทางโซนนู้น
ขนมจะเป็นพวกขนมตาลขนมมันขนมถ้วยฟูก็เป็นจากร้านไพจิตรชื่อดังค่ะของโคราช
อ๋อครับ
จะมีร้านขนมต่างๆขนมด้านล่างก็จะเป็นทำเอง
อืมโอเค ขนมบ้านล่าง
ข้างล่างก็จะเป็นพวกข้าวเกรี๊ยวปากหม้อไทยปากหม้อยวนสาคูค่ะอันนี้ที่ร้านทำเอง
อืม ครับยอดเยี่ยมเลยโซนนู้นโซนนู้นไม่ใช่อีกครั้ง
ส่วนนู้น
โซนนู้นเป็นโต๊ะ
ส่วน เป็นโต๊ะใหญ่ค่ะสำหรับแบบว่าสำหรับลูกค้าที่จองไว้หรือว่าทางถ้าโต๊ะโซนนี้เต็มก็จะสามารถไปทางด้านนู้นได้ค่ะ
ไว้สำหรับ อืม
ใช่สามารถตรงนู้นนั่งได้เยอะค่ะจำนวน
แต่โซนนู้นเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ เพราะว่าเห็นมีโต๊ะไม้สวยๆแล้วก็มีมีอะไรบ้างเอ่ยทางนู้นเห็น
มีของมีของโบราณนะคะถ้วยชามมีย่าโมเยอะเลย
ของโบราณสวย อ๋อถ้วยชามย่าโม
ใช่ค่ะลอง
โอ้วันนี้ขอบใจน้องสาวมากพาเดินเยี่ยมชมหน่อยจ้า
<laughs>
เดี๋ยวไปดูทางโซนเอ่อเหมือนเหมือน
อันนี้ถ้าคนเยอะถ้าคนเยอะช่วงที่ว่าจะเปิดเป็นน้ำตกค่ะก็จะเป็นช่วง
อ๋อโอเคโอ้
นี่ก็จะเป็นประวัติตอนร้านเปิดค่ะแล้วก็รูป
อ๋อ นี่เป็นประวัติตอน
เป็นรูปประวัติโคราชค่ะมีย่าโมมีสมัยมีกำแพงเป็นประตูเมือง
อืม อ๋อครับ โอ้โหดีมากเลย จัดร้านได้ดีมากนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้
นี่ก็จะ โต๊ะใหญ่โซนใหญ่
เดี๋ยวผมเปิดมุมกว้างให้ดูนะครับฟืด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 
อันนี้ก็จะเป็นของถ้วยชามโบราณค่ะลานย่าโม
อ๋อลานย่าโมอ่ะเดี๋ยวว่าย่าโมตรงนี้แล้วนะครับ โอเคครับ
ค่ะอันนี้ก็ก็จะเป็นเครื่องพวกประดับของประดับก็จะเป็นพวกเครื่องไม้เป็นของโบราณพวกทำ ของเออเป็นพวกประเภทแบบทำไร่ทำนาค่ะพี่พวกปั่นข้าวปั่น
อืม
แล้วเป็นกระเดื่องตำพริกตำกระเทียมตำแป้งอะไรก็มี
อ๋อ อ๋อมาไปใกล้ๆตรงนั้น อ๋อเป็นเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์
ใช่ใช่ของโบราณมีพวกเครื่องไม้
เกี่ยวกับ โบราณเนาะเป็นอะไรนะเครื่อง
เครื่องเขาเรียกสีข้าวสมัยแต่ก่อนนะคะค่ะแต่ตอนนี้ก็จะมีเครื่องเครื่องปั่น
เครื่อง เครื่องสีข้าว เครื่องปั่นอ๋อนี่โม
โมโมที่เป็นทำแป้งอะไรก็มีก็จะเป็นพวก
อันนี้น่าจะรางอาหารหมูนี่
ใช่เหมือนเป็นรางที่มาไว้ส่งข้าวเวลานี้ค่ะก็จะเป็นพวกไถนาใช่คันไถใช่ก็เป็นล้อเกวียนอย่างเงี้ย
ครับคันไถอ่า ล้อเกวียนส่วนนู้นนะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกของใช้โบราณขันโตกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้วิทยุนี่วิทยุโบราณนะ
ใช่
ครับนี่ก็วิทยุโบราณเหมือนกันโอ้นี่ท่านท่านสะสมของดีไว้เยอะนะครับ วันนี้โอกาสดีมาเปิดบ้านของครูยอดนะครับ เป็นร้านขนมจีนชื่อดังตั้งอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวช่วงท้ายละอ่ะ
อยู่ตำบลหมื่นไวยค่ะอยู่หมู่บ้านคลองบริบูรณ์ค่ะขับตรงจาก
อ่า
สี่แยกพี่กษัตริย์ตรงนู้นนะเนาะมาถึงประมาณมาตรงนี้ก็ประมาณห้าโลค่ะก็ถึงร้านเลย
อ่า แยกพีกษัตริย์แล้วก็ห้ากิโลมานี่เนาะ
ใช่ค่ะถึงนี่ห้าโลเลย
มีจองที่นั่งไหมมีเบอร์โทรไหมจำเบอร์โทรได้โอเค
มีเบอร์โทรค่ะเดี๋ยวเออศูนย์แปดหนึ่งค่ะห้าสี่แปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดค่ะคุณจงกลนีเป็นเจ้าของร้านนะคะ
อ่ะอีก โอเคอีกรอบนึงเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะห้าสี่แปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะจ๊ะ
โอเควันนี้ขอบใจน้องสาวมากวันนี้เป็นไกด์ให้อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ